สักนิดเดียว ประมาณนั้น สวัสดีค่ะ พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมา ยำหมูยอค่ะ ซึ่งก็เป็นหมูยอบ้านเราเนาะซึ่ง ก็แท่งหนึ่งนะคะ วันนี้โอเค ส่วนมากเตรียมอะไรไว้บ้างยำหมูยอก็จะมี อันนี้เนาะผักด้วย ซื้อมาหลายวันแล้วก็จะเหลืองนิดนึงยังไม่ได้ล้างนะคะเดี๋ยวจะล้างแล้วก็ทำให้ดูแล้วยอที่ ซื้อมากินกับข้าวก็ได้นะคะกินกับ เป็นกับแกล้มแล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะเขาจะไปอุ่นค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะเขาก็จะไป ทำให้หมดแล้วจะแบ่งไว้ใส่โจ๊กพรุ่งนี้ด้วยถ้าต้มโจ๊กอยู่ค่ะ ก็จะกินคืนนี้แหละค่ะจะแบ่งใส่โจ๊กด้วยอะไรประมาณนั้น วันนี้เป็นวันพ่อนะคะแต่ว่า <laughs> วันพ่อนอร์เวย์ค่ะ แล้วก็เป็นทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ <laughs> รวมอยู่ในตัวเดียวกัน <laughs> รวมอยู่ในคนเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็ ถ้าจะใส่หมูสับด้วยนะคะซึ่งเป็นหมูสับกับซีอิ๊วขาว แล้วก็รสดีทำเอาไปทำมันสุกเท่านั้นแหละค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็เทลงตรงนี้ใช่ไหมเพื่อให้มัน ก็จะไกลหน่อย เทลงตรงนี้แหละค่ะประมาณ เดี๋ยวจะเอาหมูยอไปทำร้อนด้วยเนี่ยเทลงอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะทำให้ดู ประมาณนี้ ที่เราปอกอันนี้ปล่อยให้มันเย็นสักนิดนึงก่อนปล่อยให้มันเย็นสักนิดนึงนะคะเพราะมันยังอุ่นนะคะยังอุ่นอยู่ค่ะตอนนี้แล้วก็จะเอามา วางไว้ตรงนี้ก็ล้างเสร็จแล้วเนาะถ้าใช้ครึ่งเดียว อีกครึ่งนึงเก็บไว้ทำอย่างอื่นนะคะ ก็ เราก็จะหั่นผักก่อน นี่ผักนี่จะ เดี๋ยว กินกับโจ๊กนะ ก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะมันใกล้เนาะแต่เห็นอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวเราให้เห็นใกล้ๆเหลืองก็เอาได้แบบนี้เอา เหลืองก็กินรสโอเค มัน ซื้อมาหลายวันมันก็จะเหลืองนิดนึงเนาะ ก็หั่นประมาณนี้เห็นไหม เหลืองถ้าเราก็เอาเนี่ยหั่นให้มันครึ่งๆประมาณนี้ โอเค เราก็แยกไว้ตรงนี้ เหลืองก็เอาไปเลย ก็ถ้าทำได้ครึ่งหัวแล้วก็จะ เห็นไหม ไม่เห็นไทยรัฐอีก โอเค ปาดก้นค่ะเอาครึ่งหัวพอ ประมาณนี้ นะเห็นไหม เห็นแล้วเนาะ ประมาณนี้แล้วค่ะแล้วก็จะเอาแค่ครึ่งหัวเหมือนกัน เขาก็แกะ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 อันนี้ก็สิละค่ะ ต้องเสียดายมันดอก เอาครึ่งเดียวพอ เพราะมันไม่ได้ทำเยอะ เก็บครึ่งนี้ไว้ก่อน ประมาณนี้ เห็นไหมคะ ครึ่งเดียวพอ อันนี้เพื่อเพิ่มสีสันเท่านั้นนะคะ ใช่ไหม ก็ เอ๊ะ นี่เขาก็จะมาปาด เขาจะทำยังไงก่อนดี อ๋อหั่นนี่ก่อน หั่นตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะหั่นต่อ หั่นประมาณนี้ไว้ เอาหมดนี่แหละค่ะก็กินได้อยู่ เอายางมาโคครึ่งหัวครึ่งหัว อ้อมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หั่นแบบนี้ค่ะ ใส่ นี่ค่ะ หั่นไว้แค่นี้ ก็แยกไว้ โอ้ยเสียดายมันแท้ โอเค แยกไว้ก่อนข้าง แล้วเราจะยำได้ง่ายขึ้น ใช่ค่ะพริกสดด้วยค่ะ กินเผ็ดหน่อย แล้วก็ถ้ามีอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวให้ดู แล้วตำพริกด้วยนะคะ เห็นไหม ตำพริกแล้วก็มี ถ้าไม่มีมะเขือลูกเขือเทศลูกใหญ่ก็ใส่ลูกเล็กก็แล้วกัน โอเค หั่นพริกใส่ด้วยอะ เอา2 เม็ด3 เม็ดมันจะเผ็ดเอา3 เม็ดซะ โอเค ทีนี้ครึ่งเดียวพอ ก็ใส่มันสวยงามเฉยๆเนี่ย ก็จะมายำให้ดูนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวกลัวไม่เห็น จะหั่นแบบไหนดีอะยำ หั่นแบบนี้ยำดีกว่า หั่นเป็นแบบนี้ยำวันนี้เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แต่ก็อย่ามันใหญ่มาก เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ใส่ หั่นเป็นแบบนี้ยำดีกว่า โอเค สั้น มันสุกแล้วนะคะเนี่ย ถ้าเราไปอุ่นแล้วเมื่อกี้ นะคะ ก็ยำ แซ่บค่ะ ก็หั่นอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว เนี่ยก็จะมายำให้ดูแบบรีบด่วนเลยเนาะ ยำก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็นี่เตรียมยำไปละ ยำ แล้วก็อะไรแบบนี้ค่ะ อะไรก็ยำยำไปอย่างเงี้ย แล้วก็มายำแป๊บเดียว ก็ใส่น้ำตาลลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่มะนาว นี่ค่ะ ที่เตรียมไว้นี่แหละค่ะ ใส่มะนาวลงไปเนาะ โอ้ มะนาวก็บ่ค่อยมีน้ำ ใส่มะนาว ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสอย่างเงี้ยค่ะ ทำแบบง่ายๆ โอเค ใส่หมูยอลงไปเห็นไหม จะเห็น ใส่หมูยอค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะยำให้ ใส่ทุกอย่างลงไป โอ้ ใส่พริก Oh my god <laughs> ลืมพริกเมื่อกี้ นี่พริก ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ลงไป โอเค เนี่ยค่ะ หัวหอมบอกเขาเอิ้น ก็ใส่ลงไป นั่นแหละ ใส่มะนาวอีกหน่อยนึง มะนาวไม่ค่อยมีน้ำ รู้ว่าถ้าหมดแรง บัวมะนาวต้องบ่มีน้ำ โอ้ยเยอะ โอเค ได้ได้ได้ ก็คนๆ ก็หากันก็ได้ เขาก็ใส่บักเลนเข้าไปล้วนนี่ตัวนี้นะคะ โยนปากลงไป แล้วก็เอายาแบบนี้ เอาหย่องไว้ก่อนค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มมะนาวใช่ไหม แล้วก็ปิดท้ายด้วย อันที่เป็นเม็ดบ้างลงไปค่ะ ผสมผสม เนี่ยได้ ใส่ผงชูรสด้วย สักครึ่งช้อนชา ก็จะคนเข้าหากัน คนเข้าหากันค่ะ จะเห็นไหม ไกลเกินไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆ ดีกว่ากัน ทุกอย่างเห็นไหม คนแล้วก็เราอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ใส่มะนาวลงไปอีก อันโคอะไรนะกระเทียมเจียวนิดนึงใส่ลงไปด้วย แล้วก็หอมด้วยนิดนึงเพื่อความสวยงามไอเอียงก็มันเหลืองแล้วก็เอากินรส ผักชีใช่ไหม แล้วก็เอามาคนๆเข้าหากัน ประมาณนี้แหละค่ะก็เสร็จแล้วนะเห็นไหมคะ ก็เป็นยำหมูยอที่แบบว่า กินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ดีค่ะไม่เผ็ดมากเลยค่ะ โอเค อย่างนี้ค่ะ หมุนไหมคะ นี่ค่ะยำเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ให้ดูด้วยนี่ค่ะ น้ำใช้แล้วไปใส่ โอ้ยาวๆมีน้ำยำอยู่ค่ะเห็นไหม โอเค อันนั้นก็ผลไม้ กินพอกินยำเสร็จเราก็จะได้มีผลไม้กินเลยนะแล้วเตรียมไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้แฟน เดี๋ยวจะให้มาดูด้วยนะคะช่วยกดติดตามไทยรัฐด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะยำหมูยอไข่ง่ายๆวันนี้นะคะ